มาเก็งโจทย์TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้สังเกตนิดนึงต้นประโยคมีคำว่าอะไร มีคำว่าอะไร มีคำว่า if แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่อง if clause นะครับ เดี๋ยวขอเฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อแมวเหมียว ข้อแมวเหมียว ข้อ C cat C cat มาฟังเฉลยละเอียดกันนะฮะ ข้อนี้นักเรียนต้องรู้จัก if clause กรณีที่ 3 ถ้าอยู่ในคอร์สออนไลน์ครูเบิร์ตนะ ขอเจาะเฉพาะกรณีนี้แล้วกันนะฮะ กรณีที่ 3 ของครูเบิร์ตเนี่ยหมายถึงโครงสร้างที่จะเป็น had three would have three three เนี่ยหมายถึง verb ช่อง 3 นะครับ ให้จำแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดเจอโครงสร้างนี้ มันจะใช้ในการคล้ายๆกับบ่นเสียดายเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วอ่ะหูยถ้าตอนนั้นฉันทำนั่นทำนี่ป่านนี้ฉันรวยเอ้ยไม่ใช่ ถ้าตอนนั้นฉันทำนั่นทำนี่ ตอนนั้นฉันคงรวยไปแล้ว เหมือนบ่นเสียดายเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว และแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันฮะ เช่นบอกว่า if the weather had improved improved แปลว่าพัฒนานะฮะ ถ้าเกิดอากาศมันดีขึ้นนะตอนนั้นนะ I would have gone home ตอนนั้นน่ะฉันคงกลับบ้านแล้วแหละ สมมติครูเบิร์ตเนี่ยไปค้างบ้านผู้ชายนะฮะ ปรากฏว่าไม่ได้กลับบ้านเลยคืนนั้นแม่เลยถาม เฮ้ยเบิร์ตหายไปไหนมาทั้งคืนเนี่ยทำไมไม่กลับครูเบิร์ตเลยแก้ตัวไงบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอากาศมันดีอะตอนนั้นคงกลับบ้านแล้วแหละ อากาศมันแย่ไงก็เลยไม่ได้กลับสื่อประมาณนั้น เคล็ดลับนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดใครแปลแล้วงง ให้ใส่คำว่าตอนนั้นไปในทั้งสองประโยค แล้วมันจะเข้าใจง่ายขึ้น ตอนนั้นน่ะถ้าอากาศดีขึ้น ตอนนั้นน่ะฉันคงกลับบ้านแล้วแหละ รู้สึกเลยไหมว่าเหตุการณ์มันผ่านไปหมดแล้ว แสดงว่าจริง ๆ แล้วอากาศไม่ได้ดีขึ้น และจริง ๆ แล้วครูเบิร์ตไม่ได้กลับบ้าน ที่มาดูโจทย์ของเราฮะ มันเป็นกรณีที่ 3 เลย สังเกตจากคำว่า had known เป็น had ตามด้วย verb ช่อง 3 นะฮะ had 3 ที่หายไปจะเป็น would have 3 ข้อ A ผิด เพราะเป็น would verb เพียวหรือ verb ที่แบบไม่ได้ผันนะฮะ ไม่ใช่โครงสร้างนั้น B ผิด เพราะว่าไม่ใช่ would have 3 อันนี้มีแต่ have 3 C cat ได้เนาะ เพราะเป็น would have applied D dog will apply ผิดนะครับ ตอบเป็นข้อ C cat เดี๋ยวลองแปลให้ฟังนะครับ apply สามารถแปลว่าสมัครงานได้ด้วย เขาบอกว่า if she had known about the opening opening ในที่นี้หมายถึงการเปิดรับสมัครงาน ตำแหน่งงานว่างอยู่ให้เราไปสมัครอะไรแบบนี้ in scientific research เขาบอกว่าตอนนั้นใส่คำว่าตอนนั้นไปทั้งคู่นะ ตอนนั้นน่ะถ้าหล่อนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งงานด้านงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เปิดรับอยู่อะตอนนั้นน่ะ she would have applied for this new job ตอนนั้นน่ะหล่อนก็คงจะสมัครงานใหม่อันนั้นไปแล้วแหละ แสดงว่า ตอนนั้นไม่ได้ยินข่าวเลยว่าเขาประกาศรับสมัคร และตอนนั้นก็ไม่ได้สมัครด้วย เหมือนกับนั่งบ่นเสียดาย ตอบเป็นข้อ C cat นะครับ ทวนสูตรนิดนึง had three would have three had three would have three had three would have three เยี่ยมมากนะครับ ทีนี้ฝากคำคมทิ้งท้ายอันนี้ชมตัวเองเพราะว่าเมื่อกี้หลาย take แล้วเหมือนกันนะฮะ KruBird จะตื่นเต้นนิดนึงกลัวแบบพูดผิดแล้วต้อง take cut ใหม่หมดเลยอะไรแบบเนี้ยคำคมวันนี้นะครับเขาบอกว่า everyone has a chapter they don't read out loud. Read out loud หมายถึงอ่านออกเสียงนะฮะ ทุกๆคนย่อมมีบทในชีวิตของตัวเอง ที่เขาเนี่ยไม่ได้เปล่งเสียงออกมาให้เราได้ยิน สื่อเป็นความหมายแบบนี้ครับว่า ทุกๆคนย่อมมีเรื่องราวของเขา ที่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเผชิญอะไรมาบ้าง ดังนั้นจงอย่าตัดสินคนอื่น โดยที่ไม่เห็นชีวิตเขาทั้งชีวิตนะฮะ อันนี้KruBirdเพิ่มเติมมาเองนะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะไปตัดสินไม่ได้ว่าคนคนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาขี้เกียจ บางทีเขาอาจจะประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ประสบปัญหาทางด้านจิตใจ ประสบปัญหาด้านครอบครัวก็เป็นไปได้ วันนี้เนี่ยKruBirdอ่านเจอข้อความของดาราท่านหนึ่งนะฮะ แต่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เขาพูดประมาณแบบนี้ว่า เนี่ยบางคนน่ะจะชื่นชมคนที่ขยันนะฮะ ว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขารวยอยู่แล้วเขายังขยันอีกเห็นไหมเขาทำงานเสาร์อาทิตย์อีกทำไมแกเนี่ยขี้เกียจจังเลยเห็นไหมแกเลยไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้KruBirdทำให้โอเวอร์หน่อยนะฮะ คืออย่างนี้ฮะ ถามนักเรียนนิดหนึ่งว่าเคยได้ยินประโยคแบบนี้ไหมว่าเฮ้ยความขยันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี เคยได้ยินไหมอันนี้คงเคยได้ยินถูกไหมKruBirdก็ไม่เถียงนะความขยันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถามว่าทุกคนต้องขยันเหมือนกันหมดไหม สมมติมีเศรษฐีคนหนึ่งทำงาน 7 วันเลย แต่เราเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เราหยุดเพื่อพักผ่อน ถามว่าเราเป็นคนขี้เกียจไหมนักเรียนตอบตัวเอง แต่สำหรับKruBirdนะ ทัศนคติKruBirdนะฮะKruBirdมองแบบนี้ครับว่าตัวKruBirdเองเนี่ยควรจะมีเป้าหมายว่าทำอะไรแล้วมีความสุข แล้วก็พัฒนาสิ่งนั้น หรือถ้าKruBirdหาไม่เจอว่าความสุขของKruBirdคืออะไร ก็จะค้นหาไปเรื่อยๆKruBirdยึดแค่นี้ตอนนี้นะฮะถือว่าโอเคแล้ว ส่วนKruBirdจะประสบความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่นหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวKruBirdอันนั้นมันสายตาคนอื่นถูกปะKruBirdเชื่อว่าคนเราเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ มันเป็นการตีความของตัวเอง อย่างKruBirdสมมติKruBirdสามารถที่จะตื่นเช้าได้ขึ้น1ชั่วโมงKruBirdถือว่ามันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วKruBirdสามารถที่จะเขียนนิยายจบ ถือว่ายิ่งใหญ่แล้ว แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆเนี่ยก็คนอื่นก็เก่งกว่านี้เยอะแยะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับKruBirdดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติมี สมมติแม่เราแล้วกันนะแม่เรา บอกว่าเนี่ยดูสิข้างบ้านเนี่ยเขาอะขยันมากเลยทำงาน 7 วันเขาเลยรวยไหมแกขี้เกียจเสาร์ที่แกหยุดอะ ถามว่า เราจำเป็นไหมที่จะต้องไปขยันหรือเลียนแบบการกระทำของเด็กข้างบ้านคนนั้น นักเรียนตอบตัวเองนะฮะ KruBird ตัดสินให้ไม่ได้นะฮะบางคนบอกโอ้ยหนูควรขยันมากขึ้นก็ดีนะครับ แต่ทีนี้อ่ะเทียบกับ TOEIC แบบนี้แล้วกันนะฮะ เอางี้ดีกว่า ให้นักเรียนทำแล้วมีความสุข ถ้าเกิดทำแล้วทุกข์อ่ะ ไม่แนะนำแล้วเทียบกับ TOEIC แบบนี้ สมมตินักเรียนเนี่ย ต้องสอบ TOEIC แล้วนักเรียนอ่านหนังสือถึง5ทุ่มแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องสอบ แล้วนักเรียนไปนอน ถ้าให้ KruBird ตีความนะ ไม่ผิดไม่ได้แปลว่านักเรียนขี้เกียจเลยนะ เพราะเราต้องพักผ่อนถูกไหมฮะ แต่ถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยเฮ้ยไม่ไปนอนดีกว่า อ่านไปเลยถึงเช้า แล้วไปสอบ KruBird ไม่แนะนำเพราะสมองจะตื้อมากๆ ดังนั้นเนี่ย บางครั้งนะการพักผ่อนมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายได้เหมือนกัน เพราะมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ย run ไปได้ ร่างกายของเราเนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่นะฮะ ดังนั้นอย่าไปตัดสินใครก็ตามที่เขาพักผ่อนว่าเขาขี้เกียจหรืออย่าไปตัดสินคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านเงินทองชื่อเสียงอะไรเงี้ยว่าเขาล้มเหลว เพราะจริงๆเขาอาจจะประสบความสำเร็จในแนวทางของเขาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้นักเรียนดูคลิป KruBird ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว KruBird ลุกขึ้นมาอัดคลิปก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว จงเฉลิมฉลองความสำเร็จ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองเล็กๆ น้อยๆก็ตามนะฮะฉลองมาทุกวันแล้วกันนะฮะอย่างน้อยยิ้มก็ยังดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ